โอ้เนาะสองนาทีตอบทอลูกให้ให้ตอบแล้บอืะสองนา<อ>ทีอโอเค,คตอบเออขน้อยเชื้อว,ว่าเกินครึ่งในฮอนี้งงเออ <laughs> แต่ว่าขน้อยก็จะตอบตอบตามสมองที่คน้อยเท่าที่สมองขน้อยมี3ส,สิ่งอาัศาจรรย์บนโลก ที่จะทําให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปข้าน้อยขอเลือกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่านอ่านคนเฮาถ้าเกิดมีธรรมะในใจเฮ็ุอีหยางก็เจริญเฮ็ดอีหยางก็เซ็จสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเฮามีธรรมในใจ เฮาก็จะดันทุกเกตเตอร์นำกัน